ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย ต่อไปนี้ ก็โปรดฟังเรื่องราวของพระนางสามาวดี แต่ว่าในช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของโคศกเทพบุตร หรือโคศกกุมาร รวมความว่าในครั้งที่แล้ว โคศกได้ถูกทอดทิ้งมาเป็นวาระที่7เพื่อจะให้ตายแต่เธอก็ไม่ตาย ที่เธอไม่ตายนี่เพราะอาศัยบุญหนึ่ง ที่เธอมีความจงรักภักดีในพระปัจเจกพุทธเจ้า คือการนึกถึงพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน เหมือนกับที่เรานึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นั่นเอง เพราะพระพุทธเจ้าทรงยืนบัญญัติว่าคนที่นึกถึงชื่อท่านอย่างเดียว ตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาไม่ ถ้าไปเกิดบนสวรรค์นี่ไม่ใช่นับหมื่นนับแสนนับเป็นโกดโกด อันนี้ทรงตรัสการ ทรงตรัสอธินกะปุปกะพราหมณ์ แต่ว่าโคศกเทพบุตรคนนี้และโคศกคนนี้มีความจงรักภักดีในพระปัจเจกพุทธเจ้ามาก และสายการเห่าการหอนป้องกันอันตราย ฉะนั้นเธอทอดทิ้งถูกทอดทิ้งเมื่อไรเพราะกรรมที่ทำทิ้งให้ลูกตายในป่าในสมัยที่เป็นโกตุหริกะ ในชาติก่อนบรรดาให้เธอต้องมาถูกทิ้งแต่ก็เป็นที่น่าแปลกใจ ท่านเศรษฐีคนนี้ถ้าว่ากันตามประวัติเดิมแล้ว ก็ไม่เคยมีภัยอันตรายอันใดๆมากับโคศกเลย ไม่เคยเจอประวัติ แล้วก็ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นถ้าว่ากันถึงกฎของกรรมเราก็ปฏิเสธไม่ได้ เป็นอันว่าเมื่อโคศกไม่ตายหลังจากที่เขาทิ้งเหวแล้ว นางกาลีได้นำเงิน 1,000 บาท 1,000 กหาปณะเท่ากับ 4,000 บาท ไปถ่ายตัวกลับมาตามคำสั่งของท่านมหาเศรษฐี ตามพระบาลีท่านบอกว่าโคศกคนนี้ตั้งแต่เกิดมา เธอก็มีความรู้สึกว่าท่านเศรษฐีนี่เป็นบิดา ด้วยความจริงมันไม่ใช่แต่เศรษฐีรู้ว่าโคศกเด็กชายคนนี้เป็นหนามยอกอก เกรงว่าจะแย่งตำแหน่งเศรษฐีของลูกชาย พระปุโรหิตได้พยากรณ์ว่าเด็กที่เกิดในวันนี้ จะเป็นเศรษฐีในวันหน้า ก็บังเอิญภรรยาของท่านท้องแก่ก็ยังไม่ออก จึงให้นางกาลีไปสืบว่าเด็กคนไหนเกิดในวันนั้นบ้าง แล้วก็รับเอามาเมื่อรับเอามาแล้วก็คิดว่าถ้าลูกของเราเป็นลูกสาวเป็นผู้หญิง เราจะให้แต่งงานกัน ถ้าเป็นผู้ชายนี่สิ เด็กคนนี้จะต้องมาแย่งตำแหน่งเศรษฐีของลูกชายเอาไว้ไม่ได้ต้องฆ่า จึงได้คิดฆ่าตลอดมาไอ้การฆ่านี่ก็ไม่ใช่ทุกวัน มันจะต้องใช้เวลาตามความเหมาะสม การคิดฆ่าคิดทิ้งมานี่ใช้7 วาระ ใช้เวลานานจนกระทั่งโฆสกเป็นหนุ่ม ตอนเป็นหนุ่มอีตอนนี้มีเมียได้แล้ว ท่านเศรษฐีจะได้คิดว่าการทอดทิ้งแบบนี้ไม่มีผลแน่ เราจะต้องจัดการฆ่าเป็นกรณีพิเศษ เพราะบ้านใต้ไม่ไกลนักจากบ้านของท่านเศรษฐี ในที่นั้นมีนายช่างหม้อ เขาทำหม้อขายทำตุ่มขาย ในเตาที่สุมหม้อหรือสุมตุ่มให้สุกมันใช้ไฟแรงมาก ท่านจึงได้ไปบ้านของนายช่างหม้อแล้วก็นำเงินไป 1,000 กหาปณะ ได้กล่าวกับนายช่างหม้อว่าสหายที่รัก วันนี้ฉันมาเยี่ยม นายช่างหม้อในความจริงก็เป็นคนที่ไม่ร่ำรวย ก็ที่ว่าซื้อ เรียกซื้อกินขายกินตามลำพังพอมีความเป็นอยู่อยู่ได้ ไอ้เงินพันๆนั้นมันหายากสำหรับคนในฐานะเช่นนี้ เข้าไปแล้วก็ถามท่านมหาเศรษฐีว่าท่านมีธุระอะไรขอรับดีใจที่เศรษฐีไปเยี่ยม คนขนาดเศรษฐีไปเยี่ยมเนี่ยมันหายากเขาดีใจ ท่านเศรษฐีก็บอกว่าฉันมีเงินมา1,000 กหาปณะ อันนี้ไม่มีเรื่องอะไรที่มานี่ก็มาเยี่ยมเท่านั้น เห็นว่าเธอทำงานหนักมากรายได้มันก็ไม่เพียงไม่พอมันก็น้อยกว่าจะได้เงินมาก็มีความเหน็ดเหนื่อย ไอ้ฉันก็พอมีพอกินบ้างพอควร แต่ว่าเงินมันก็เหลือใช้บ้างตามสมควร อยากจะมอบเงิน 1,000 กหาปณะให้ใช้ นายช่างหม้อก็ไม่ยอมไปเสกกราบแล้วไหวแล้วหลายๆวาระดีใจ อันดับแรกเขายอมไปได้ร้อนยอมใจด้วยกำลังของเงินก่อนอันนี้เป็นปกติธรรมดา อย่างคนไทยเรานี่ก็เหมือนกัน ถ้าพูดเรื่องอื่นรู้เรื่องยาก ถ้าพูดเรื่องเงินจะรู้เรื่องกันง่าย แต่บอกว่าจะให้เงินเนี่ยดูว่าจะหาคนปฏิเสธยากอาจจะมีเหมือนกัน ว่าคนจนอย่างนั้นได้เงินกับมณะมันเท่ากับเงินสัก 2-3 แสนสมัยนี้ทำไมจะไม่ดีใจ รวมความแล้วเขาก็รับเงินเข้าไว้ แล้วก็บอกกับท่านเศรษฐีว่าถ้าพระคุณเจ้า พ่อเจ้ามีธุระอะไร แม้แต่ชีวิตผมจะตายผมพร้อมจะทำตามทุกอย่างครับเขาดีใจ เงินเข้าไปเท่านั้นเขายอมมอบกายถวายชีวิตทันที ท่านเศรษฐีก็บอกว่าฉันมาวันนี้นะ ไม่มีธุระอะไรมากหรอกมาเฉยๆมาเยี่ยมเห็นว่าทำงานเหนื่อยยากก็เลยเอาเงินมาให้เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน วันพรุ่งนี้ฉันมีธุระ และก็ฉันจะเขียนจดหมายส่งให้เด็กถือมา ถ้าจดหมายฉันเขียนมาแบบไหนให้ทำตามนั้นนะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วให้รายงานให้ฉันทราบฉันจะให้รางวัลยิ่งกว่านี้อีก นายช่างหม้อก็รับคำบอกสั่งเถอะครับอะไรก็ได้ทุกอย่างแม้แต่ชีวิตผมจะตายก็พร้อมจะทำ ท่านเศรษฐีก็บอกว่าไม่ถึงกับตายหรอกนะ รวมความแล้วท่านมหาเศรษฐีตกลงกับนายช่างหม้อแล้วก็กลับบ้าน วันรุ่งขึ้นก็จัดการเขียนจดหมาย ว่านายช่างหม้อเพื่อนรัก เด็กคนนี้เป็นลูกชายของเรา แต่มันเป็นลูกอกตัญญูไม่รู้คุณคนมันคิดจะฆ่าฉันอยู่ตลอดเวลา ฉันจะคิดจากการฆ่ามันซะเองก็เกรงคำกล่าวหานินทา อีกประการหนึ่งก็เกรงกฎหมายของบ้านเมืองเพราะร่องรอยมันจะมี ถ้าหากว่าเธอ หวังดีกับฉัน ตามที่สัญญาให้ไว้ ถ้าเด็กคนนี้มาถึงที่นี่เมื่อไรให้จะฆ่ามันเสียแล้วตัดเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ใส่ในตุ่มที่จะเผา แล้วก็ยัดเข้าไปในเตาเผาให้เรียบร้อย เมื่องานนี้เสร็จเมื่อไรรีบแจ้งให้ฉันฉันจะให้รางวัลยิ่งกว่านี้ ยิ่งกว่าที่ให้ไว้แล้ว เมื่อเขียนเสร็จก็เรียกโฆสกลูกขึ้นมาโฆสกเธอไม่รู้ว่าเขาไม่ใช่พ่อ เมื่อขึ้นมาแล้วเธอก็ท่านเศรษฐีก็บอกว่าพ่อมีธุระ พ่อมีเพื่อนเป็นนายช่างหม้ออยู่บ้านใต้ไม่ไกลนัก เธอนะจงเอาจดหมายฉบับนี้ไปนะลูกนะ ไปถึงแล้วก็ส่งจดหมายให้เขา แล้วเขาจะทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่พ่อสั่ง เมื่อทำงานนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วจงรีบมากลับมาหาพ่อนะแต่รองานก่อน ถ้างานนั้นเขายังทำไม่เสร็จลูกต้องคอยก่อนดูผลงานของเขาก่อน ก็รวมความว่า โฆสกก็ถือจดหมายฆ่าตัวไป เพื่อไปหาการประหารตัวเอง พอลงไปจากบ้านก็ปรากฏว่าน้องชายคือลูกแท้ๆของท่านเศรษฐี กำลังเล่นคลีอยู่กับเพื่อน แพ้เพื่อนหลายกระดาน10 กระดานกว่า ตามพระบาลีบอกว่าโคศกนี่เป็นผู้ฉลาดในการเล่นคลี เมื่อโคศกลงไปน้องชายก็คิดว่าพี่ชายจริงๆเหมือนกันไม่มีใครเขาบอกว่าไม่ใช่พี่ชายแท้ ว่าพี่จะไปไหน มาช่วยผมเล่นคลีแก้ตัวก่อน ผมแค่แพ้เขา10 กระดานกว่าแล้วครับ โคศกก็บอกว่าน้องไม่ได้หรอก เวลานี้พี่ใช้ไอ้พ่อใช้ให้พี่ไปที่บ้านใต้ไปบ้านนายช่างหม้อ ต้องถือจดหมายฉบับนี้ของพ่อไปให้นายช่างหม้อแล้วพี่จะรีบกลับ น้องชายก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกันพี่เล่นแทนฉันนะ แก้ตัวให้ได้เพราะฉันแพ้เขามามาก แล้วฉันไปนำจดหมายไปให้เขางานเสร็จเมื่อไรจะรีบกลับมาหาพี่ รวมความว่าเธอไม่ยอมให้พี่ไปเธอถือจดหมายไปซะเอง ก็เป็นการบังเอิญจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัท ลูกชายของท่านเศรษฐีคนนี้อ่านหนังสือออกเรียนหนังสือแล้วเป็นหนุ่ม แต่ว่าถือว่าเป็นจดหมายของพ่อก็ไม่คลี่ดูถือว่าคงจะมีธุระสำคัญโดยเฉพาะ พอไปถึงแล้วนายช่างหม้ออ่านจดหมายเสร็จ ก็ช่วยจัดการเรียบร้อยตามระเบียบ นั่นคือนำเข้าไปในโรงเผาหม้อ เป็นที่รับจัดการฆ่าเรียบร้อย แล้วก็ใส่ตุ่มที่กำลังจะเผาใหม่ตัดเป็นท่อนน้อยและท่อนใหญ่ ยัดเข้าไปในเตาเผาจัดการสุมไฟแรงเป็นกรณีพิเศษประเดี๋ยวเดียว ร่างกายของลูกท่านเศรษฐีก็วอดวาย เป็นขี้เถ้าไป แล้วก็เทลงไปผสมกับถ่านมันก็หมดเรื่องกัน ทีนี้พอโคศก ลูกที่มีความสำคัญที่ต้องการให้ถูกฆ่า เล่นคลุกจนก็เล่นคลีจนทั้งเย็นหมดเวลา น้องชายยังไม่มา ก็เลยกลับขึ้นมาบนบ้านก่อนท่านเศรษฐีเห็นโคศกก็ถามว่าลูก พ่อสั่งให้ไปหาในช่างหม้อนะลูกไม่ไปหรือ โคศกก็บอกว่าน้องเล่นคลีแพ้เขาก็รับให้ผมเล่นแก้ตัว ผมก็เลยไม่ได้ไปน้องชายไปแทนเท่านั้นเอง แค่เศรษฐีรู้ทันทีว่าลูกชายจะต้องมีอันตราย จะต้องตายเกิดความรักรักลูกได้รักได้แต่คนอีกคนหนึ่งไม่ยักรัก ลุกผุนผันไม่พูดว่ารีบวิ่งไปบ้านนายช่างหม้อร้องไห้บอกท่านเธอทั้งหลายจงอย่าให้ฉันฉิบหายเลย เธอทั้งหลายอย่าให้ฉันฉิบหายเลย พอไปถึงบ้านนายช่างหม้อนายช่างหม้อก็ไม่ได้ฟังว่าเขาพูดไปยังไง รีบมารายงานทันทีว่านายครับ ท่านเศรษฐีครับงานที่สั่งเรียบร้อยทุกอย่างไม่มีอะไรสะดุด ตอนนี้เองแกก็จะเป็นลมตายและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ในตอนนี้ตามหนังสือที่เขียนบอกว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว ก็เป็นอนุว่า ท่านเศรษฐีแทนที่โฆสกจะต้องตาย ก็ต้องเสียลูกไปถึงคน ตอนนี้ก็มาดูพระพุทธดำรัสขององค์สมเด็จพระทศพล ท่านบอกว่าทำร้าย ผู้ใดทำร้ายผู้ไม่ทำร้ายตอบย่อมถึงฐานะ ย่ำแย่10 อย่าง อันนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัท ฟังไว้ก็คิดไว้ด้วยนะ ว่าคนที่มุ่งทำร้ายคนที่ไม่ทำร้ายตอบ ย่อมถึงฐานะคือความหายนะ10 อย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่า ผู้ประทุษร้าย ในท่านผู้ที่ไม่ประทุษร้ายตอบ หาอาชญาไม่ได้หมายความหาความผิดไม่ได้ ด้วยความผิด ย่อมพันถึงสำนักฐานะ10 อย่าง อย่างใดอย่างหนึ่ง ตามนี้คือหนึ่ง พึงถึงเวทนาอันหยาบ หมายความว่าเขาจะต้องมีทุกข์มาก มีความกระวนกระวายความสบายใจจะไม่มีมีแต่ความเร่าร้อนใจ และถึงความเสื่อมคือความเสื่อมแห่งฐานะความเสื่อมแห่งศักดิ์ศรีจะต้องปรากฏขึ้นกับบุคคลผู้นั้น ความแตกแห่งสรีระนั่นหมายถึงว่าดีไม่ดีถึงก็ตาย จะต้องตาย ความเจ็บไข้อย่างหนัก และความฟุ้งซ่านแห่งจิต คือหาความสุขใจไม่ได้ ความขัดข้องต่อพระราชาหมายความอาจจะต้องถูกลงโทษจากพระราชาลงโทษตามกฎหมาย ความกล่าวตู่อย่างทารุณแล้วก็หมายความอาจจะมีคนโจษจันทั้งที่ไม่มีความผิดไม่เป็นอย่างนั้น เขาจะหาว่าเป็นอย่างนั้น ความเสื่อมรอบแห่งหมู่ญาติหมายความญาติเองก็ดี ตัวเองก็ดีหมดศักดิ์ศรีไม่มีใครยอมรับนับถือไม่มีใครเคารพไม่มีใครเชื่อถือ และความย่อยยับแห่งโภคะหมายความทรัพย์สมบัติที่มีอยู่จะต้องสลายไป ท่านได้กล่าวว่าอีกประการหนึ่ง ไฟป่าย่อมไหม้เรือนของผู้นั้นหมายความไฟอาจจะไหม้ได้ เพราะความแตกแห่งกาย หมายความถ้าร่างกายเขาตายไฟอาจจะไหม้บ้านก็ได้เขาผู้มีปัญญาทรามย่อมเข้าถึงนรก ในที่สุดก็ต้องเข้าถึงนรก รวมความว่าคนที่คิดประทุษร้ายบุคคลที่ไม่ประทุษร้ายหมายความว่าเขาอยู่ดีๆ หาทางกลั่นแกล้งเขาย้อนอีกครั้งหนึ่ง จะต้องได้รับโทษอย่างใดอย่างหนึ่งใน10อย่างคือหนึ่งมีถึงทุกขเวทนาหยาบคือทุกข์มาก สองความเสื่อมสามความแตกแห่งสรีระคือความตาย แล้วก็สี่ความเจ็บไข้อย่างหนัก ห้าความฟุ้งซ่านแห่งจิตจิตไม่ปกติ หกความขัดข้องแต่พระราชาคืออาจจะต้องโทษตามกฎหมาย ความกล่าวตู่อย่างทารุณมีคนโจษจันกันในด้านเลวทรามมีคนก็นินทาว่าร้ายไม่มีใครคบหาสมาคม ความเสื่อมรอบครอบของญาติญาติก็จะไม่คบญาติก็บริษัทเสื่อมศักดิ์ศรีไปด้วย ญาติกานาดีเกเขาก็ไม่อยากจะคบหาสมาคมเพราะตนเลว ในความย่อยยับของโภคะคือฐานะความเป็นอยู่จะสลายตัวจากรวยจะกลายเป็นคนจนจากคนจนจะกลายเป็นขอทาน ในรายการหนึ่งไฟป่าย่อมไหม้เรือนของเขาผู้นั้น เพราะความตายเข้ามาถึง เขาเป็นผู้มีปัญญาทราม เมื่อตายแล้วไปนรก เหลือเวลาอีก9 นาที ท่านบอกก็ต่ออีกหน่อย ท่านบอกว่าต่อจากนั้นไปท่านเศรษฐี หาอุบายใหม่ จะต้องฆ่าโคศกลูกชายลูกเลี้ยงให้ได้เวลานี้ลูกชายของตนตายไปแล้ว มันก็เป็นหนามยอกอกข้างใหญ่กลับโทษโคศกว่าลูกชายของตนต้องตายเพราะเจ้าหนี้ไปอีกเป็นเหตุ ฉะนั้นท่านเศรษฐีจึงหาอุบาย ก็แต่ว่าโคศกอยู่ก็ไม่สามารถจะดูได้ มองเห็นอุบายว่าเราจะส่งมันไปยังสำนักของคนเก็บสวย คือเศรษฐีมีบ้านสวยก็คล้ายๆกับบ้านเช่า แต่ว่าพระราชามอบบ้านให้เมื่อตั้งเป็นเศรษฐีแล้ว ก็บอกว่าบ้านสวยร้อยหมู่บ้านนี้นะหรือร้อยหลังนี่ เจ้ามีอำนาจในการเก็บสวยคือเก็บภาษีก่อนเป็นประจำปี เราจะต้องส่งไปให้ในคนในเสมียนหรือเจ้าหน้าที่เก็บสวย ฆ่ามันเสียให้ตาย คิดดังนี้แล้วจึงได้เขียนจดหมายฉบับหนึ่ง บอกว่านายเสมียน ไอ้ลูกชายของเราคนนี้มันเลวแสนเลวในทำนองก่อน เรียกว่ามันคิดจะฆ่าฉันอยู่ตลอดเวลา มันสร้างความสะเทือนใจคล้ายกันหนามยอกอก มันไม่เคยคิดว่าฉันเป็นพ่อมัน เผลอว่าไรคิดจะฆ่ามันนั้น ถ้าว่าเจ้าเด็กคนนี้มาถึงบ้านนี้เมื่อไร เธอจงจัดการฆ่ามันทันที แล้วก็จัดการฝังไว้และเผาไว้เสียนะ แล้วทิ้งโยนลงไปในหลุมขี้ลงในส้วม เมื่อทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วฉันจะให้รางวัลแก่เธออย่างงามในภายหลัง เมื่อเขียนจดหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงได้เรียกโฆสกมาว่าโฆสกลูกรัก คนเก็บส่วยของพ่อมีอยู่ พ่อมีบ้านสำหรับเก็บส่วยอยู่100 บ้าน เจ้าจงนำเอาจดหมายฉบับนี้ไปให้เขา แล้วก็เมื่อเขาอ่านจดหมายแล้ว จงพยายามรอผลงาน พ่อสั่งให้เขาทำงานสำคัญอย่างหนึ่ง ถ้างานนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อไรลูกจงกลับมาหาพ่อ พ่อไม่มีใครเป็นที่พึ่งน้องก็ตายไปเสียแล้วมีลูกคนเดียวเท่านั้นเป็นที่พึ่งของพ่อ ขอลูกรักจงปฏิบัติตามคำสั่งของพ่อด้วยความเต็มใจเถอะนะ เขาพูดหวานเขาพูดดี แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็ได้พูดกันไปเพียงเท่านี้ก็พอ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเวลาหมดนาที เมื่อเวลามันหมดเหลือเวลาอีก5 นาที ก็มานั่งคุยกันถึงเรื่องธรรมะต่อไป นี่เป็นอันว่าการเกิดมาเป็นคนในบรรดาท่านพุทธบริษัท และบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย ผมได้ยินคนมักจะเมามันอยู่เสมอคิดว่าการเกิดเป็นคนนี่เป็นสัตว์อันประเสริฐ แต่คิดดูจริงๆและความจริงคนนี่มันจะมีทุกข์มากกว่าสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานนี่มีความวุ่นวายไม่เท่าคน ตัวอย่างท่านโฆสก เป็นคนดีแสนดีเกิดมาชาตินี้ไม่เคยทำอันตรายกับใคร แต่ว่าถูกคนใจร้ายจองล้างจองผลาญอยู่ตลอดเวลาอันนี้ต้องคิดนะครับ ต้องคิดเราก็เช่นเดียวกัน ในการเกิดของผมก็ดีของพวกท่านก็ดีของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็ดี คิดกันโดยดีเราไม่เคยมีความสุขจริง ร่างกายนี่เป็นพิษเป็นภัยกับเราจริงๆที่เรามีทุกข์อยู่จริงๆเพราะอาศัยร่างกายอย่างเดียว หนึ่งทุกข์เพราะความหิวทุกข์เพราะความกระหาย ทุกข์จากการป่วยไข้ไม่สบายทุกข์จากการความตายเข้ามาถึงที่สุด รวมความทุกข์นับไม่ถ้วน ก็รวมความว่าที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าเธอทั้งหลายจงทำใจเข้าถึงอากินจัญญายตนะฌานไว้เป็นปกติ ตอนนี้ทรงตรัสกับ คณะลูกศิษย์ของพราหมณ์ภาวรี ว่าเธอจงทำใจเข้าถึงอรูปฌานคืออากินจัญญายตนะฌานเป็นปกติเธอจะมีความสุข และอารมณ์นี้อย่าพาเธอเข้าถึงนิพพาน อากินจัญญายตนะฌานนั้นมีความรู้สึกตามนี้คิดนะคือว่ามีความรู้สึกตามความเป็นจริง ว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือ คนเกิดมาเท่าไหร่ตายหมดเท่านั้น สัตว์เกิดมาเท่าไหร่ตายหมดเท่านั้น วัตถุธาตุต่างๆในที่สุดก็สลายตัวเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าว่าเราหวังจะยึดโลกนี้เป็นที่พึ่งเราก็ยึดผิด เราอยู่ได้ไม่นานร่างกายก็สลายตัว ถ้ามีกรรมดีเราก็ไปเสวยสุคติ มีกรรมชั่วเราก็ไปเสวยทุคติ ถึงแม้จะมีกรรมดีไปเสวยสุคติก็อยู่ได้ไม่นาน เป็นเทวดาหรือพรหมหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับลงมาใหม่ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรให้ตัดสินใจเพื่อนิพพานเลย ตั้งใจไปนิพพานในความจริงพระนิพพานในบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร และญาติโยมพุทธบริษัทมันเป็นของไม่หนักเกินไปสำหรับคนที่มีความดี อันดับแรกการกินข้าวต้มอย่ากระโจมกลางโบราณท่านว่าอย่างนั้น ตักตรงกลางมันร้อนจัดต้องกินริมๆเข้าไปก่อนตามกำลัง อันดับแรกเรายึดมุมนิพพานให้ได้เสียก่อน มุมของพระนิพพานก็คือหนึ่งมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันจะต้องตาย และมีความเข้าใจไว้เสมอว่าความตายอาจจะมีกับเราในวันนี้ อย่าไปคิดว่าวันพรุ่งนี้จึงจะตายมันไกลไปถ้าคิดอย่างนั้นถ้าตายวันนี้เราเสียท่าความดีไม่พอ หลังจากนั้นคิดว่าก่อนจะตายเราจะยึดคุณพระไตรสรณาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งด้วยความเคารพ เราเคารพท่านในความจริงใจและปฏิบัติตามในศีลพระเณรต้องปฏิบัติในศีลของตน ญาติโยมพุทธบริษัททรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ หลังจากนั้นจิตคิดไว้เสมอ ว่าร่างตากายนี้มันต้องตายถ้ามันจะตายคราวนี้ ขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเรา เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้เป็นปกติถ้าบังเอิญถ้ายังไปนิพพานไม่ได้ เราก็ไม่มีโอกาสจะไปเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานบาปกรรมเก่าๆไม่สามารถจะลงโทษเราได้ เราก็เดินก้าวเข้าไปใกล้พระนิพพานตามลำดับในที่สุดเราก็ถึงนิพพาน เราบรรดาพุทธบริษัททุกท่านและบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณร มองดูเวลาก็หมดแล้วมันก็หยิกคลิกอยู่แล้วก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี